สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจากยายสนค่ะ ธรรมชาติค่ะ บรรยากาศบ้านบ้านกับยายสนนะคะ ค่ะบรรยากาศของชนบทค่ะ ยายสนอยู่ชนบทนะคะ อยู่กับเพื่อนบ้านค่ะ เราอยู่บ้านติดกันค่ะ มีอะไรเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ อยู่ที่นี่มีความสุขดีค่ะ บรรยากาศดีแล้วเราก็อยู่กันแบบบ้านๆค่ะ อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกนั่นเองค่ะ ยุงเยอะมากค่ะ พี่น้องค่ะ ยุงเยอะจริงๆค่ะ ต้องใส่อย่างกันนี้ค่ะ แล้วก็พ่นยาด้วยค่ะ ยุงโอ้โหเยอะอีหลีอีหลอค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าอีหลีอีหลอก็เยอะจริงๆนั่นแหละค่ะ ค่ะพืชผักธัญญาหารนะคะก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ดอกไม้ธรรมชาติก็ขึ้นมาเต็มค่ะ ที่นี่ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาตามป่าตามเขาค่ะ มีไปหมดเต็มไปด้วยดอกไม้ค่ะ
น้องเอ๋ย ยุงเยอะเยอะฮึดสิเสียขี้ระเวสติ ไอ้กับป้าละยนฮึดสีเสียมูดกิโตโอโอโหโห อ่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตาค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ แต่หญ้านะคะโอ้หญ้าแรงมากค่ะที่นี่หญ้ามันแรงแรงพี่น้องเอ้ยต้องถอนออกเนี่ยกว่าจะเห็นต้นถั่วลันเตา อันนี้เป็นต้นต้นถั่วลันเตาที่ว่าเขาไว้กินเม็ดนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้เขาจะไว้กินเมล็ดมันเนาะค่ะไม่ใช่ว่าไปต้มไปแกงอะไรเขากินดิบๆเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแตงกวาค่ะ เป็นแตงแตงกวาแตงข้างแตงล้านบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาไม้มาเสียบให้มันให้มันปีนขึ้นต้นไม้แล้วก็ขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแตงค่ะ อันนี้เป็นต้นทานตะวันค่ะ พันเตี้ยค่ะ อันนี้ทานตะวันค่ะ อันนี้เอาก็เอานี่กูเกียก็มันนี่จะนี่
Joo.
เอานี่ก็กูเกียโยอันนี้เป็น เป็นดอกทานตะวันค่ะ ก็ปลูกกันเนาะค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าพวกเราก็ปลูกกินกันเองค่ะ มีผักมีอะไรก็ปลูกกินกันเองค่ะที่นี่บรรยากาศสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราชมต่อกันนะคะ
ต้นนี้ดอกสีม่วงๆนะกินได้ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้กินได้ค่ะยายสนเอาไปทอดไข่นะคะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆ โอ้โห หัดกินหมดทุกอย่างค่ะ อันนี้เอาไปทอดไข่ได้ค่ะยายสนเคยเอายอดไปลวก เหมือนเหมือนผักตำลึงบ้านเราเนาะค่ะ กินแบบผักตำลึงบ้านเราเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะ ค่ะ คอนเทนต์ของเราก็คือคอนเทนต์แบบชีวิตบ้านๆนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยังไงยายสนก็ฝากยายสนไทยฟินแลนด์ด้วยสักคนค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นแตงกวากระถางค่ะ อันนี้ซื้อมาแบบเป็นกระถางมันก็จะติดลูกเร็วนะคะ อ่ะพูดว่าค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาค่ะ แตงกวาที่ว่าเขาปลูกในกระถางซื้อมาเป็นแบบกระถางนะคะ ก็เป็นลูกแล้ว ไม่เหมือนเมืองไทยค่ะ ปลูกอะไรก็ได้กินค่ะ ที่นี่ก็โอ้โห ประคบประหงมกันค่ะ อันนี้จะเป็นก่อนเขาเพราะว่าเวลาหน้าหนาวก็ต้องหิ้วเข้าบ้านค่ะ อุ๊ย ดกเหมือนกัน หลายลูกอยู่ตุ้นละ ก็ต่อ อ้อนม่อนตะ ปูรุกุ
Joo.
นี่
Maistat sitä.
เพื่อนบ้านบอกว่าเธอเอาไปสักลูกโซน เธอเอา ไปสักลูกเอาไปชิม
Mutta kun tuo on sitten seuraavana.
เอาไปชิม เอาไป ชิม
Eikö tämä ole pikkusen isompi?
อันนี้ลูกเล็กๆกำลังเป็นเต็มเลย ลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นหมากไม้เนาะค่ะ หมากไม้ สำหรับลูกเล็กเป็นพุ่มเขาก็จะเรียกหมากไม้เหมือนบ้านเรานะคะ พี่น้องจ๋า หมากไม้ ผลไม้เขาก็เรียกเฮเดนเมีย ถ้าหมากไม้เขาก็เรียกมาระยะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ บ้านเราก็เรียกหมากไม้ กับผลไม้ ผลไม้กับหมากไม้เนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ยายสนก็ถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ อันนี้จะเอาไว้ทำเป็นพวกน้ำผลไม้ไว้ดื่มค่ะ ทำดื่มกันเองนะคะ อันนี้เซวิตามินค่ะ วิตามินซีนั่นแหละค่ะ อันนี้ที่เห็นฝาปิดนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำค่ะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ เราอยู่ชนบทกันค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำ ตักรถผักตักข้าวซาวหน้าค่ะ บรรยากาศบ้านๆค่ะค่ะ ยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนจะนำบรรยากาศบ้านๆชีวิตบ้านๆเมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอกค่ะ มาฝากค่ะ ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ทั้งหลายพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะคะกราบขอบคุณทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนไทยฟินแลนด์ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ